สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้วันพุธเนาะ ก็พาเพื่อนๆเดินเข้ามาสวนข้างบ้าน เพื่อนๆคะได้ทำการตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าไปแล้วนะคะ แล้วก็รอให้เขาขึ้นหน่อแตกหน่อนะคะ เราก็จะทำการฉีดยา กำจัดวัชพืชเนาะนะคะ ก็เป็น ไกลๆพืชผักผลไม้ของเราหน่อยเนาะค่ะ ตรงไหนพื้นที่ว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพามาดู อันนี้คือปลูก6ต้น นี่ส้มโอทองดีนะคะ อันนี้ก็ปลูกมานานแล้วเช่นเดียวกันไม่ค่อยได้ใส่ใจนะคะ ต่อไปนี้ต้องใส่ใจค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ เราต้องใส่ใจเนาะนะคะ ทั้งหมดนี้ก็ประมาณ6ต้นนะคะ ปลูกมาใครที่มีเคล็ดลับดีๆนะ ว่าปลูกแล้วให้มันต้นโอ้โหใหญ่งาม4ปีได้กินผลประมาณเนี้ย บอกแม่ตุ๊กหน่อยนะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้ <laughs> สุนัขพันธุ์ไทยหลังอานค่ะ เทช นะคะ นี่ค่ะ มันก็แตกยอดดีนะคะ เดี๋ยวแม่ตุ๊กต้องทำการใส่ปุ๋ย แล้วก็ให้น้ำเป็นประจำค่ะนะคะ นี่เลย แล้วก็ด้านข้างนั้นมันก็คือ มะเขือเปราะนะคะ ตรงนี้นะคะ มันเป็นดินก้นคลองนะคะ ดินก้นคลองที่เราขุดมาแม่ตุ๊กวางแผนไว้ถ้าสามีกลับต่างประเทศนะแม่ตุ๊กอะสีข้าวขายด้วยไง แล้วทีนี้ข้าวเปลือกมันเหลือเยอะ แล้วในข้าวเปลือกมันมีข้าวปลายนะคะข้าวปลายลำอยู่ในนั้นแล้วอะเราก็จะทำประโยชน์ก็คืออยากเลี้ยงไก่ไข่นะคะ อยากเลี้ยงไก่ไข่ตรงบริเวณนี้ค่ะ จึงเผาไฟนะคะทำให้เตียนเราให้หญ้าขึ้นเราก็จะ ใส่ ทั้งคุมทั้งฆ่ายาฆ่าแมลงไม่ใช่ฆ่าหญ้านะคะ ก็ฉีดไปเลยนะคะรอให้มันแตกหน่อสักประมาณคืบก่อนเนาะนะทั้งหญ้าทั้งหมดเลยค่ะ จะพยายามทำให้เตียนเข้าไว้เพราะว่าสัตว์เลื้อยคลานนะคะ กลัวนะคะ ตัวเฮียนะ <laughs> ตัวเฮียค่ะ เข้ามานะคะ เพราะเรามีคลองไส้ไก่นะคะ นี่คือมะเขือเปราะนะจ๊ะมะเขือเปราะ ที่ปลูกดินก้นคลองเพื่อนๆกว่าจะสวยงามกว่าจะขึ้นมาเป็นต้นนี่ยากมากเลยนะยิ่งเจอหน้าฝนนี่แย่เลยค่ะ เพราะว่าดินก้นคลองมันเป็นลักษณะดินเหนียวนะคะ นี่ค่ะนะด้านสระด้านคูคลองเราก็ปลูกมะพร้าวน้ำหอม แต่ก็ไม่ค่อยงามนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะพาอัปเดตไอ้ต้นมะเขือเปราะว่าระหว่างเราปลูกจากดินเหนียว แล้วก็ดินที่เดียวกัน แต่ว่าดินอันเนี้ยเป็นลักษณะที่แตกต่างไปก็คือมันขุดไม่ลึกไงมันขุดไม่ลึกดินหน้าดินมันก็ยังคงสภาพมีอยู่ดีอยู่ แล้วก็เราก็ได้ปรุงดินก่อนปลูกนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้จะสวยงามมากเลยค่ะนะคะมะเขือเปราะนะคะ เราปลูกแบบปลอดสารนะคะเพื่อนๆก็คือไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลยค่ะ มันก็จะมี หนอนผีเสื้อเยอะหน่อยนะคะ เราก็จะได้เลือกกินเท่านั้นค่ะ เหลือกินจากปากหนอน เหลือกินจากตา ผีเสื้อที่เขาไม่ได้เห็นนะคะ มันก็จะได้กินเนี่ยเพื่อนๆสาเหตุที่ว่า ยอดของเขาเหี่ยวนะคะ เหี่ยวและแห้งอย่างนี้ แม่ตุ๊กจะพาไปดูนะคะ มันอยู่ตรงไหน นี่ค่ะ มันเจาะรูเข้าไปนะคะ เจาะรูเข้าไปเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ นะคะมะเขือเหี่ยวแห้งเข้าไปนี่ เจาะรูเข้าไปมันไม่มีอะไรนอกจากคำว่า หนอนมันอยู่ในลำต้นนะคะเพื่อนๆหนอนอยู่ในลำต้นนะคะ มันก็อยู่ประมาณในนี้ เดี๋ยวเราก็จะทำการ กำจัดมันโดยการบีบบีบบีบให้มัน ออก หรือเปล่ามันไม่ออกมันก็จะ ติดอยู่ในนั้นเลยให้ ออกไม่ได้ก็คือมันตายแล้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆหนอนนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็ทำการนี่บี้เลยค่ะ บี้เลยเด้อนะคะข่อยบ่ได้ฮักหนอนเด้อค่ะพี่น้องนะคะทุเรียนเล็กเพื่อนๆค่ะ มาถึงขั้นทุเรียนเล็กแล้วบ้าง ทุเรียนเล็กเนี่ย ปลูกไว้ก่อน ช่วงโรงเรียนลูกปิดเทอม นะคะ ก็จะได้เดือนหนึ่งแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆมะเขือนะ ว่าจะพามาดูมะเขือก็คือดูมะเขือก่อนเนาะวันหน้าค่อยทำวิดีโอเกี่ยวกับทุเรียนเล็กเนาะเพื่อนๆดูสิคะพอเราไม่ได้ศัตรูพืชของเราว่าเราไม่ได้ฉีดยา นะคะฉีดยาก็จะเป็นพวกหนอนพวกเพลี้ยพวกมดเนี่ยค่ะเห็นไหมคะมดก็จะมาตอมเพลี้ยเพราะว่าเป็นอาหารของมดนะคะแล้วเพลี้ยก็จะดูดกินน้ำเลี้ยงเพื่อยังชีพนะคะเพื่อนๆแล้ว เมื่อดูดแล้วใบของมะเขือก็จะหงิกไม่ว่าจะเป็นพริกหรือมะเขือเป็นเหมือนกันค่ะเราต้องกำจัดมดนะคะเพื่อนๆแม่ตุ๊กก็จะเด็ดเพลี้ยออกไปเลยนะคะ นะคะเดี๋ยวแม่ตุ๊กจะต้องหาผงโรยมดมาใส่ตรงไหนที่มันมีลักษณะ หงิกนะคะไม่ได้เป็นมาจากเชื้อราเพียงอย่างเดียวนะคะก็จะเป็นมาจากเพลี้ยด้วยดูดกินน้ำเลี้ยงทำให้ใบของเราเนี่ยหงิกงอเด้อค่ะ อันนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆแก่แล้วนะคะเดี๋ยวแม่ตุ๊กจะกัดให้ดูนะ ว่าแก่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตกัดนะคะ มันกินได้อ่ะ นึกว่าแก่ ไม่แท้ ตัวเองอะแก่แล้ว สวยงามค่ะ โอเคเพื่อนๆค่ะ การปลูกผักทุกชนิดแบบปลอดสาร แบบ อินทรีย์ มันไม่ได้ง่าย และอย่างการดูแลมันก็ยาก เราต้องใส่ใจ นอกจากคนที่ว่างจริงๆ คนที่รักจริงๆ คนที่ไม่ได้ทำงานอะไรเลย มันก็จะมีเวลาว่างเยอะ เพราะฉะนั้นแล้ว คนไหนมีเวลาว่าง ทำเลยค่ะเกษตรอินทรีย์ อย่างน้อยมันก็ได้กิน เดี๋ยวจะกินแล้วเขาขายนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นะ ขอบคุณนะคะทุกคนนะคะ ลองไปใช้พื้นที่บ้านตัวเองให้เป็นประโยชน์นะจ๊ะ